สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะชวนมาทำตัวน้ำยำสำหรับเอาไว้ยำวุ้นเส้นโดยเฉพาะค่ะ สูตรนี้พิเศษตรงที่จะใส่ซอสพริกศรีราชาลงไปด้วยนะคะ ตัวน้ำยำที่ได้จะมีความเข้มข้นกลมกล่อมแล้วเอาไปยำวุ้นเส้นอร่อยมากๆเลยค่ะ สามารถทำกินก็ได้ทำขายก็รวยๆนะคะ สูตรจะให้เป็นสูตรเล็กนะคะสำหรับทำกินที่บ้านแล้วก็จะมีสูตรใหญ่นะคะ เอาไว้สำหรับคนที่จะเอาไปทำยำขายสร้างเป็นอาชีพนะคะ ปู้จะใส่สูตร ตัวใหญ่สำหรับสร้างอาชีพไว้ให้ที่ช่องคำอธิบายใต้คลิปนะคะ เลื่อนลงไปดูกันได้จ้า ส่วนผสมทั้งหมดนะคะก็จะมีน้ำตาลทรายค่ะ 250 กรัมค่ะ จะใช้เป็นน้ำตาลทรายฟอกสีหรือว่าไม่ฟอกสีก็ได้นะคะ น้ำมะนาวคั้นสด 250 ml ค่ะ น้ำปลานะคะ น้ำปลาอย่างดี 175 ml พริกแดงจินดานะคะ 100 กรัมค่ะ เกลือจะใช้อยู่ประมาณสัก 2 ช้อนชานะคะ แล้วก็ผงชูรสประมาณสัก 2 ช้อนชาเช่นเดียวกัน ชอบก็ใส่ ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ แล้วก็ซอสพริกศรีราชานะคะ แบบเผ็ดกลาง อันนี้จะใช้อยู่ที่ 5 ช้อนโต๊ะ ใส่น้ำตาลลงในโถปั่นค่ะ น้ำตาล น้ำมะนาว น้ำมะนาวแช่แข็งนะคะ มีขายที่แมคโครนะคะ เกลือ ใส่ชูรสเพิ่มความนัวไปหน่อยนึงค่ะ ไม่ต้องเยอะ น้ำปลาค่ะ พริกอันนี้นะคะ พริกแดงจินดาปู้ปั่นมาแล้วนะ จะใส่ไป ครึ่งหนึ่งค่ะ จากนั้นนะคะก็นำส่วนผสมนะคะที่เราใส่ลงไปไปปั่นให้ละเอียดเลยค่ะ นี่นะคะเราจะปั่นนะคะให้น้ำตาลทรายนะคะ ปั่นให้น้ำตาลทรายละลายเนียนละเอียดไปกับ ส่วนผสมอื่นๆเลยค่ะ ก็ใส่พริกที่เหลือลงไปนะคะ จากนั้นค่ะก็จะใส่ ซอสพริกนะคะ ใส่ซอสพริกเพื่อเพิ่มสีสันแล้วก็เพิ่มรสชาติให้มีความกลมกล่อมยิ่งขึ้นค่ะ ปู้จะใส่ไปที่2ช้อนโต๊ะนะคะ จากนั้นก็คนผสมให้เข้ากัน ชิมรสชาติดูแล้วก็เลยขอเพิ่มตัวซอสพริกศรีราชาลงไปอีก 3 ช้อนโต๊ะนะคะ รวมกับของเดิมก็คือใส่ไปทั้งหมดในสูตรนี้คือ 5 ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำยำสูตรนี้นะคะจะได้ปริมาณทั้งหมด 750 ml ค่ะ อันนี้สามารถทำยำได้หลายครั้งมากนะคะ เวลาปู้ทำยำวุ้นเส้นก็จะใช้ประมาณสัก 2 ทัพพีค่ะ อันนี้ทำได้หลายจานเลยค่ะ รสชาตินะคะ อันนี้ก็คือให้ไว้เป็น guideline นะ ก็คือเป็นสูตรที่ปู้เคยทำขายจริงนะคะ แล้วก็ใครไม่ถูกใจนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะ ก็สามารถไปปรับสูตรนะคะ ปรับรสชาติให้ถูกใจเราได้ค่ะ น้ำยำสูตรนี้สามารถเก็บในตู้เย็นช่องธรรมดาโดยที่รสชาติยังคงไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ ได้นานประมาณ 1-2 สัปดาห์ค่ะ ถ้าเก็บในช่องฟรีซได้นาน 3 เดือนเลยค่ะ ความละเอียดของพริกเนี่ยนะคะ ก็แล้วแต่ความชอบเลยค่ะ บางคนก็ชอบพริกแบบปั่นหยาบๆ บางคนก็ชอบแบบปั่นค่อนข้างละเอียดแบบนี้นะคะ